ว่าก็สิมาให้แต่ถ้ากันเฮ็ดบุญอยู่ไว้ไว้ มาเอาบุญมานี่ก็ยังว่าเมียบอกมากกษัตริย์กับพ่อมานี่พ่อมาพี่ยังสิตายยังสิบอกเฮ็ดบุญอีกอยู่เท่าอันนี้
นี่ แสนเต็มที่ได้หนหอง โอ้หัวใจ เป็นสีน้อยลูกว่าแม่
เป็นจังไดแม่
เดี๋ยวนี้แม่แม่สิไป จากเจ้าคนเราลาน้ำตา
โอ้ยอย่าสะบอกจังสั่นตัวแม่เอ้ยแพงสีแต่บ่
เมลา ลูกหลานเกี่ยว อาเซ ดวงสาตาสายเนียนเสียใจ ลอยเวน กรรมเวรมานำกองน้ำตาน้องเอินสามี ลูกอย่าลืมคุณนั้นของผู้บังเกิดเก่า เหนือเท่าเบาภูมิ
ลูกบ่ลืมดอกแม่คุณพ่อคุณแม่ลูกยังจำได้คือเก่าละแม่เอ้ย
ลาลาเด้อเมียรู้ ป้าเบาจงศิลานี
เจ้าศิลาไปใส่แม่
ใส่ลาตีแต่ละใจ อ่างไอใจเย็น ลูกอย่าเพิ่นมาเล่นที่เล่นกันที่แม่ ใส่ กาตัญญู ลูกจงตั้งตั้งสร้างส่วนบุญ โอที่ไปให้คุณยามเมื่อลวนตายนี้ เปตพีอย่าลืมทานส่งกุศล กันไปด้วย เสียงเอ่ยเสียงในสิงโตนี่มันสวย วาสนาสร้างมาสวยกินมวยเทวีนา เป็นเสีย แม่สิให้จากเจ้า ยามสมัยสงายแม่เด้อ ว่าแล้วไฟน้ำตาย เหลือใจเดียวน้ำตาไหล อานิจังทุกขังมันมีไปสิริมอนจมเพื่อนแผ่นใจ แม่นี่ก็ฝากไว้ อย่าลืมใส่บาเวยกไปเจนถวายพระ แก่พระสงฆ์องค์เจ้า
ลูกสิเฮ็ดนำอย่างสุแนวล่ะแม่
บ่มีวันสิมองสาวโปรดจะมา คำเว้าของเมีย สังขารานับมือแยกคือไม่ได้ดอกแค่ตาย โลกโลกาบายานาย มาบ้านเดียกว่าเป็นสุขแม่แต่นอนต้นตัว ได้นางเหงาราแส ลาก่อนเดิมนี้ เป็นเสียงให้เจ้าลา ตามบุญหาเมียในเด้อกำมนต์พาสวงองค์ข้าเจ้า มาจากดาวที่หา แม่สิลอยอยู่สันฟ้า ตัวเทพสวงสวรรค์เดินทางไปทางเมืองนางไกลแสนที่ แม่ตายมีแก่เงินบ้านไกลสถานบ้านสอนสวนหมู่ญาติพี่น้องทำบุญสั่งแต่งหา แม่ของตนนี้บ่ได้ มันหนักหน่วงใจหาย แม่ต้องตายเป็นเอหมดมรณะเมีย อย่าลืมเพียรทำสร้างทางกุศลหนุนสอนเป็นสวรรค์กันคงนอนเมื่อฟ้าบัดแม่ตาย เจ้าอย่าไป โทษอาย ผู้เขาได้มันดา ไอ้สาดาบ่สนใจห่วงใยมันดาแก้ว เขาเป็นนายคนนี้แล้วเป็นสิ่ง อย่าเป็นห่วง ไอ้เป็นคนมีดวงยศถาสมบัติตำต่อยคือสวยยอดสันนี ไอ้เป็นคนมียศ เต็ม ยศใหญ่เป็นนายคนว่าตุกจนแนวใดสิ่งขอ เงินใส่ เสียใจ เดียว มีแต่ อะไรนั่นลูกแก้วแม่ บุญกุศลทำไว้แน่ แม่สิไป แม่สิไปให้ก่อน อย่าไล่ล่างหางเหียเสียงโสตันเพียงตอนนี้ คงตายคงบาดบาดมรณะให้เจ้า สุขสำราญซึ่งมโนราเรียนตายบอกคืนคือเว่าไปบ่มาคือบันว่า อานิจังสังกัลลังมันบ่คงเที่ยงแทงไปหน้าบ่ดอย น้ำตาไหลล้างย้อยก่อยใจว่าสิลานี จงสุขีมีใจโลกไป มาตอน ไอ้ใส่ห้องที่แก้ว แววมานี่สีสอนใจลงบ่ตอนวิญญาณลอยลาลองเลยใจ ลา แม่นหางนี้แล้วล่ะนะ โลกาเอ้ย โอ้ยเนี่ยน้องเด้อ ยายจันที่ได้ตายเมียน ดวงวิญญาณยังวนเวียนบักไกร่างสถานอยู่รอบผลบุญสีสวยโยสู้เกินสู่สวรรค์ วิญญาณดวงอันลูกบกทำบุญหาผลมาลาเป็นตาที่ยายจันที่เบิด มาพอมีมาช่วยถือว่าสวยยามบุญเขาพรรษาก็พอได้กินอยู่ รอไปอีกบรรลุ ยายจันที่สิได้สำบอเวลาเจ้าอะไรมาผู้ฟังเอ้ย
ไอ้สักดา
เออ
เจ้าเห็นหยังบ่กระเดิน
เว้ยเว้ยจะได้ต่างมีสองหน่วยอยู่เฮาเนาะ
เจ้าเดี๋ยวเห็นแม่บ่น่ะ
เห็นมาเห็นจังไหนน้อยก็โลน้อยเองอยู่ก็เห็นแล้วเว้ย
แม่เล่าหมดเลยดิคุณพี่
มันก็เห็นจังไหนครับ
เอา
เอาไปเผาต้นต้นที่อย่างเนาะ
โอ้คุณพี่เอ้ยแม่เปิ้นตายไล่ล่างวังสังขารถิ่มเป่าเอาไปเผาอยู่ป่าสาทำบุญสั่งแต่งหาตัวคุณพี่พระน้องเฮ็ดพระน้องทำแน่
ไม่ยากเลยถอก เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเผากับเผาโลดเผาแล้วก็เจ็บดูกแล้วก็แล้วดอกจะไม่ยากเลยต่อ เฮ็ดยากก็ยากดอกก็ที่ยากก็เฮ็ดผู้เดียวไปโลดอย่ามายากกับทั้งที่ถอกเฮ็ดก็เสียเงินเสียทอง เผาก็บ่เผาซื่อ เผากับเอื้อนผู้นั้นผู้นี้มากินกับของซัวสิเผาแห่แหนแท่นดามกันยากเนี่ยนั่นจงไปเผาปักกล้วย
เอาเผาปลากล้วยจังไดบ่แม่นเป็ดบ่แม่นไก่ที่คุณพี่ว่าสิเผาง่ายปานนั้นแหม
บ่ว่าตะเป็ดตะไก่เนี่ยหมาก็กับเผาหมู่บ้านอยู่หั่น
โอ้ย ศพแม่ทั้งคนดีพี่เขาไปเผาวัดเผาบ้านนำไปเดชพระคุณหลวงพ่อ
เจ้าอยากไปเจ้าก็ไปทำแม่เขาบ่ไปแหมเขาบ่เฮ็ดแหม
เอา น้องเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ เงินชาปนกิจน้องก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นย้อนมันทุกข์มันยากซั่นเด้เดี๋ยวนี้
ขายสร้างเอาโลดงัวควายเมโนกรก็ขายเอาโลดทำเอาโลด
เจ้ามีเงินเดือนเงินดาวกับพาน้องเฮ็ดเนี่ยเป็นหยัง
บ่ บ่เคยเฮ็ดบุญข่อยเบื่อบุญข่อยบ่มา ขึ้นสวงนะจังซี่หรอก การเฮ็ดให้เงินได้ค้ำก็สิเฮ็ดอยู่ แล้วเบิ่งชาปนกิจกับบ่เฮ็ดธกสกับบ่เข้า ตายไปแล้วก็ตายทิ้งเป้าเป้า ลูกเต้าบ่มีหม่องที่ขึ้นต่อชึ
เอาก็ย้อนมันทุกข์มันยากเลยล่ะคุณพี่ข้อยก็เห็นแต่คนอิ่มบุญตอนนี้ล่ะข้อยบ่เคยเห็นคนเบื่อบุญเด้ล่ะ
เฮ็ดเอาโลดเจ้า ก็คอยละเบื่อบุญนี่เลยเขาบ่มักคอยเบื่อเขาเบื่อหลายหลายเขาบ่เป็นแต่อยู่
โอ้สะพอมบ่คือคนล่ะเนาะเจ้าก็ได้
ว่าบ่คือหยังก็บ่คือคนเอาจะสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจะสิว่าหยังก็ว่าเขาบ่ สนใจเรื่องบุญเรื่องกุศลหรอก
เห็นแม่ตายหลอกไล่ลาง แพงสีนาง เอา อัง น้ำตาไหล แก้มดูหน้าแม่เจ้าของ ละ เสีย ละได้ เด้อพี่น้อง เสียนายมีดอกมันนามนาทั้งโศกกาลังพานเอาคนิ่งใจเอา นา บ่มีทางเสียให้สาว มี แต่เงาสาง คนของแม่บ่เคยลืมแม่นเทุกอยากหายทำบุญสร้างแต่งหาม ส่งแม่คืน ดอกสู่ฟ้า สวรรค์เทพดวงด้วยแทน พันชะตาสายเน้นได้หาพังคุณทลายมา ลาเมีย ลูกเสียวบุญสร้าง พลาทานมาอยู่ทรง มูลประสงค์องค์ข้าเจ้า มาฉันเขาที่ทาง เสีย ละ ได้ นอดอกเทพฟาม มันดาแม่ผู้คุณลาย เลยมาตายเป็นผีห่างไล่ลูกสาวน้อย ละน้ำตาเย็นนั้นไหลย้อย แม่น กำบ่อาจ ทางพี่ชายพันยังหายบ่ดูเลี้ยงแม่ตน
นั่นน่ะ แม่ใหญ่มีสองคนเพิ่นมาออกบุญน้ำนอกจากหันเพิ่นกำลังคิดอยู่นั่นเจ้าเฮ็ดเอาวันจะมายากนำข่อย
กตัญญู กตเวทิตามาคิดนำพระคุณทานนาลา เอาแต่พานพระโลห ถามหลายคนผู้สูง ดาแม่ตัวพ่อปั่นหมูปั่นหมาเป็ดไก่แห้งบ่เพียงเจ้าดอกเมียจริง บ้านเพิ่นชมบ้านเพิ่นยองมันดาแม่เราของตัวมา ไอ้ผักเมาพาลงถือว่าโตเป็นนายลอย ลา ถือว่าโตเป็นนายลอยเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดน้องคุณพี่เอ้ย
ธรรมดานะมีตำแหน่งมีเงินเฮ็ดหยังก็ได้บ่น่าเกลียด
เมียเพื่อนคอยถนอมเลี้ยง ปูปลาโอ้ยหมด จริง มีแต่แนวดีๆที่เพิ่นสอนบอกใครยังทำแต่ว่าได้คนนะ ยามแม่ตายเพิ่นโลดเด่นดีใจคักดีใจหลาย ละอยากให้แม่ตายพอแห้งแต่บ่เป็นนกบุญช่วย ละเสียนเอ้ยเสียนสมาสวย หวยหัวใจปานนี้ ชวนพี่ชายเราทำบุญละเพิ่นก็บ่ชอบด้วยสาตาสวยเป็นฉันแน่ ละ ว่าแล้วหายโศกา แสนจนใจนอเท่านี้ละเงินบ่มีสิใส่ใจ ขอ อาศัยเพียงนกผู้ อายอย่าไม่นาง เมียนไว้มีแล้วละนางพี่ นาง ไอ้สักดา
ยัง
สีบอกอีกจักหน่อยเนี่ยคุณพี่เอ้ย
เว้าโล
ก่อนนี้แม่แล้วสิตายใจขาดแล้วสั่งความไว้ได้คุณพี่
ยังยังเขาบ่ได้ยิน
ว่าให้เฮาทำบุญแจกข้าวหาเพิ่นแน่หยาดน้ำให้เพิ่นแน่อ้ายก็สิบ่เฮ็ดสันติทำบุญกองน้อยๆก็ได้ตัวคุณพี่มนต์พระสงฆ์มาเทศน์ทั้งโกสุมใส่องค์ละหมื่นก็ได้ตัว
โอปา เว้าดีแท้ ห้าต่ำปอดมึงเอ้ยก็ว่ามันสิเว้าเรื่องอีหยังที่สนอกให้ค่อยป้อแสบๆจะข้ามมือถอไม่ใหญ่เอ้ย ยังสิโง่บ่คืนบ่เลี้ยงบุญเสยอยู่วันนี้แหมก็บอกอยู่แล้วว่าคนเบื่อบุญปานใดยังสิมาส่วนเฮาเฮ็ดบุญเสยอยู่ ก็ว่ามันเริ่มไปแล้วอดเด้ออดเด้อกันสิเป็นนั่นนี่อดขาคนได้บ่นอกกันเป็นจังซี่เนาะ
รถบ่ได้ก็ฆ่ารถคุณพี่ ให้มันตายนำกันทั้งแม่ทั้งลูกโลด
อย่าบ่หลอกกับคนมีเงินเด้อ
เอาโลดแต่เก่งเอาโลด
สิบอกให้ถ้าเสียดำก็ตายฟรีๆเด้อสิบอกให้เด้อ ภาษาคนซื่อๆคนรวยเฮ็ดได้หมดนะฮะ มันก็ศูนย์บ่ว่าไง บัดนี้ ฟ้า บุตรสอน เนทานก่อนนกขี อัน ฟังเนทาน เราภาคพื้นบ้านกะยงทานสุรา ฟัง สู่ เตา จงตั้ง กันนะปัญญายัง ขันตองเตือนให้ละเตือน เรื่องพระคุณดอกมีค่าคือประมาณดามิราทาน เปรียบดังคนผู้สูงคำ อย่าเห็นเพื่อนเป็นหมูหมา ทั้งเราเป็นไก่หน่อยเห็นแล้วกะเรา เดี๋ยวสิเกิดสิ่งบุญ กันลอยคุณรักกันหมอกเป็นสิมีเงินทอง อย่าพยองนักเกินกา ลูกข้าวหน้ากันข้าวไหลคอยค่อยไปสลังชาติโอ้ชาลาให้เรียกวิน เห็นพ่อปองขนาน อันเวนกรรม ให้เกียรติยานอย่าประมาทโทโสดจน อันโมโห ลงเกียรติให้เกียรติใจดีแนว อย่าลืมแนวกันคนเข้าโบราณเฮา เพิ่นบอกสั่ง บอกให้เรื่องกันคุณ น้องความมันดา กันพ่อเจ้าประนำเมา ข้าวพระคุณ อยากได้เห็นเรื่องบุญให้เกินบุญกับปัญญา เพิ่นบอกสอนให้เฮาฟังอย่าเสียเกินเกินเดือ อย่า เฮ็ดตัวเพื่ออายในสักดาผู้บาบิน มีพ่อยกกันพ่อกิน บ่อยากทำบ่อยากสร้างนะ พวกคุณผ่านละเก็บพระคุณ เสียเงินทองพนักเป็นว่าหังเราเสียข้าวคุณนี่มนต์พระมาสันเด มีแต่ของแพงแพงกัน หลังมากันหอนหอนมีสัตว์นอนของใส่แถมปัจจัยเงินทองใส่ นิดหน่อยกะบ่น้อยโอ้ย ใครนี่มาอยากว่า ในสักดา กะจังเก่งจะต่อกันเก่งเสีย ลูกคนดีให้ทำทานแต่งเอาสะเด้อเจ้า เฮ้ย แต่งเอาสะเด้อสมมักศีลมักท่านมักบุญสมบ่แต่งบุญบ่มักบุญสิเมียนเฮียนดอก
อายบ่ยอมกันเสียข่าวแต่เงินทองสิใส่ใจ เมาขึ้นมาจะไม่ค่อยเสียดายยันเต็มกันอีกซ้ำพระทางสร้าง พระท่านสร้างบ่แต่งน้ำ อีกกันหนึ่งคืนทุกคนเบิดบูบานนี่ละบางตามบนกูนั่งคนกะจินลายพอเอา กะปานนั้น โอ้ย บัดยามกินกินปุ่มละบัดยามทันเป็นลอย ซ้ำนี่ละไม่ใหญ่ใจมันค่อยเบื่อหน่ายบ้านค่อยอื่น บ่ได้มาเอาบุญดอก ขันหน้าบ้านค่อยอื่นมาสิแตกบุญตัวไม่ไงค่อยจึงบ่อยากได้ ให้อยากทำสร้างกะเต็งโอ้ย เอ้ยตายสะเด้อเด้อเอ้ยตายไปแล้วขันบ่เผากะปล่อยให้มันเน่า ค่อยนี่ บ่คุยค่อยบ่กินอยากเอา บ่เรื่องเสีย ไปยันแต่ทุกซ้ำนี่ทำสร้างกะบ่ดี